เอาละครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่วัยรุ่น ONE PUNCH MAN กันด้วยนะครับผมวันนี้เราจะพามารีวิวเซิร์ฟอันใหม่นะครับผมที่จริงๆมันก็ไม่มีเซิร์ฟใหม่หรอกแต่มันมีเซิร์ฟใหม่กว่านี้นะทุกคนอันนี้มันใหม่สำหรับตอนที่ผมเล่นครั้งแรกอะซึ่งรหัสนี้ผมเล่นมาประมาณ 14 วันนะครับผมรวมๆแล้วเป็นสายฟรีนะครับซึ่งพลังก็อยู่ที่ 340,000นะครับผมซึ่งอาจจะมีเติมไปประมาณ 39 บาทนะครับแต่มันก็เติมไปมันก็ไม่ได้อะไรหรอกครับนอกจากทัตสึมากิอะ เนี่ยทัตสึมากิแล้วก็ได้ costume มาแค่นั้นนะครับผมมี SR บวกนี่มีโซนิกกาโร่ก็แจกนะทุกคนอัศวินจักรกลก็แจกแล้วก็เนี่ยปู่บอมนี่ก็แจกเหมือนกันนะครับฟินิกแมนนี่สุ่มได้ก็เดี๋ยวเราจะพาไปดูนะครับว่ามีอะไรกันบ้างเด้อซึ่งกิจกรรมแรกเลยเนี่ยคือกิจกรรมเกลวินครับผมก็คือต้องทำภารกิจตรงเนี้ยให้มันครบซึ่งกิจกรรมค่อนข้างที่จะยากนะครับถ้าเกิดทำครบแล้วเนี่ยเราจะได้เกลวินมากิจกรรมต่อไปนะครับผมก็คือจะเป็นกิจกรรมทางด้านของกาโร่ SSR บวกนะครับผมก็ถ้าเกิดเราทำเนี่ยเราก็จะได้รับตรงนี้นะครับที่มันเรียก SSR บวกเลยซูเปอร์ดักชายก็นี่นะครับเข้ามาที่กิจกรรมตรงนี้มาที่แลกเปลี่ยนตรงนี้นะครับผมแล้วก็มาที่ชั้นที่3นะครับซึ่งชั้นที่3เนี่ยจะมีให้เลือกซื้อ ทางด้านของหิน SSR บวกนะครับผมเลือกซูเปอร์ดักชายมานะซึ่งราคา 1,400 เลยแล้วกัน ซึ่งกว่าจะมาชั้นนี้ได้เนี่ยก็ต้องเสียเงินประมาณ 1,500 นะครับผมไอเงินนั้นเนี่ยซึ่งผมก็ login เก็บหมดแล้วล่ะนี่อัศวินจักรกลก็แจก นะครับผม ถามว่ามันมีอะไรอีกไหมนี่ครับผมกิจกรรมนี้เลยอย่าพลาดกาโร่ UR ก็แจกนะครับผมเพียงแค่ทำกิจกรรมไม่ครบนะครับคุณก็จะได้กาโร่ UR ไปในครอบครองก็อย่าพูดเยอะนะครับกด PK ไปเลยครับผม มาแล้วนะครับเปิดมาด้วยโซนิกของฝั่งพี่แบงค์ครับเปิดเข้าล้วง ปู่บอมผมติดไม่ย่อท้อมาก่อนนะครับมาผมไม่ยอมครับเปิดกลับไปทีมระวังเหมือนกันเป๊ะนะครับล้วงกลับไป200,000นะครับไม่ตายนะครับ กาโร่ ulti มาเท่าไหร่เป้มก็ให้64,000กาโร่ผมตีกลับไป โป้ง เป้งเข้าไป63,000พอๆกันนะครับผมแล้วมาแล้วครับซูเปอร์ดาร์กชายของเขาเข้ามาปั่นแล้ว ตูม990,000นะครับผมโอ้โห มาครับปู่บอมเข้ามาตีธรรมดาครับผมเป้งฟินิกแมนเข้ามาจิกเปี้ย แล้วมาแล้วครับผมเข้าไปปั่นคืนว่าโป้ง400,000นะครับผมเรียกได้ว่าเบากว่ากันถึงเท่าตัวเขาเคาะมา10,000นะครับผม ฟินิกแมนเข้าไปจิกอีก 1,500นะฮะเพราะว่าติดโลนะครับโอ้ยเคาะมา62,000นะครับตีไปครับ800มันกากมาก อัศวินจักรกลเขาปาแล้วครับป้างพันปักษา33,000ผมไม่ยอมครับเคาะกลับไป แต่นี้ผมปาดกลับโป้งไป12,000โอ้โหเบาชิบหาย ติดสนามพลังไปครับผมกาโร่นะครับ เดี๋ยวนี้เขาเข้ามาล้วงปู่บอมผมล่วงไปแล้วนะครับ จังหวะนี้โซนิกผมก็ตายนะครับผมเหมือนจะเสียเปรียบเป็นอย่างมากเขา ตีมา100,000แล้วเราก็แพ้ไปตามเคยครับผมเอาละครับทุกคนเดี๋ยวเราจะพาไปดู top หนึ่งของเซิร์ฟนี้กันดีกว่านะครับก็พลังของ top หนึ่งของเซิร์ฟนี้ก็จะอยู่ประมาณ1,900,000นะครับผมมาครับผมโซนิกผมเร็วกว่าด้วยนะครับจังหวะนี้โซนิกเข้าไปล้วงอะไรเข้าไปล้วงเมทัลแบท UR ของเขานะครับผมเข้าไปเลย ป้าพอยโอ้โหแล้วเลือดอะไรวะน่ะ น่าจะเป็นคอของบูลอส UR นะครับ มาแล้วครับฟูยูไคเยียนเต้มา2,900,000นี่ยังไม่ใช่ทีเด็ดทีเด็ดก็คือฟูบุกินะครับทีเด็ดเขาคือฟูบุกิ7,200,000โอ้โห มาครับไล่ ulti บีกาซานายมา2.4 ล้าน มาแล้วครับเมทัลแบต ตีมา โป้งไว้1.8 ล้าน1.8 ล้านหรือ18 ล้านไม่ดูไม่ได้ดูนะครับ มาแล้วครับผม มาไล่ ulti มา ไล่ ulti มาตูม6 ล้าน ฟูยุคาเยนเต้ซ้ำไป1.3 ล้านแล้วทีเด็ดมาแล้ว ทีเด็ดอยู่นี่ ทีเด็ดอยู่นี่ โป้งไป1.7 ล้าน โอ้โหเรียกได้ว่าไม่ทำอะไรบีกาซาไนซ้ำโป้ง3.3 ล้านโอ้โห ไม่ได้ทำอะไรกันเลยทีเดียว แพ้ครับผม คนนี้นะครับผม คนนี้น่าจะพอกับผมนะครับ แต่เหมือนเขาจะลืมสลับทีมนะ เข้าไปท้าสู้เลยครับ มา ผมเดาว่าโซนิกผมต้องเปิดก่อน แล้วโซนิกผมเปิดก่อนจริงด้วยครับผมเข้าไปล้วงทางด้านของเจนอสที่ไม่ได้ปั้นของเขา เข้าไปล้วงเลยครับ โป้ง350,000ล่วงครับผมแล้วจังหวะนี้โซนิกเขาเข้ามาล้วงปูบอมผมปั๊บ ไม่ตายครับผมแต่จังหวะนี้ทีเด็ดมาแล้วฟูบุกิ โป้งมา200,000นะครับ ถือว่ายังเบาอยู่ กาโร่ผมเคาะไป แล้วปล่อยมาจากกาโร่ครับผม ปล่อยมาไป ตูม100,000นะครับผม และมาแล้วครับทีเด็ดของผมซูเปอร์ดาร์กชายครับผม เข้าไปปั่น โป้งไป660,000นะครับ แถวหน้าตายหมดถึงเป็นซูเปอร์ดาร์กชายฝั่งนู้นนะครับเรียกได้ว่าถึงจริงๆ เขาเข้ามาปั่นคืนนะโป้งไป320,000นะครับ ยังอยู่ครับยังอยู่เคาะกลับไป6,200นะครับ กาโร่เขาก็เคาะกลับมาครับผมมาละครับ พันปักษาเข้าไปตุ้ม4,500โคตรเบานี่อัศวินจักรกลข้างครับปาดไป33,000เรียกได้ว่าแรงกว่าถือแรกแล้วมาแล้วครับปาดไปโอ้ไม่61,000นะครับ แรงกว่าคุณเยอะฝนแล้วเข้าไปพันปักษาครับผมเปี้ยติดเผาไหมพันปักษาเข้าไปปาดครับโป้ง100,000พันปักษามาแล้ว เบ้มอย100,000นะแต่ผมก็แพ้เขาอยู่ดีนะครับทำไมกูถึงแพ้กูก็ไม่เข้าใจก็คือตียานบูลอสนั่นแหละก็ถ้าเราตีนะครับ เราก็สามารถเอาของเนี่ยมาแลกตรงนี้ได้ครับ อุปกรณ์สีส้มเนี่ยของดีนะทุกคนก็มาแลกกันได้เลย มือใหม่ในเกมนี้นะครับผมสามารถเล่นได้ชิวๆนะครับผมไม่ต้องกลัวว่าจะแพ้สายเติมเลย เพราะว่าเขาแจกตัวเยอะมากไม่ว่าจะเป็น SSR บวก SSR อะไรเงี้ยคือเล่นชิวๆครับผมสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน บ๊ายบาย